วันนี้นะครับเรามาทำความรู้จักกับตารางนะครับ ตารางในที่นี้นะครับครูจะยกตัวอย่างนะครับ ตารางตัวนี้มันมี ลักษณะพิเศษยังไงนะครับ แล้วมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือตารางนะครับ ตัวตั้งนะครับ สมมติว่าครูบอกว่าอันนี้ 4 อันนี้5นะฮะ4คูณ5เป็นเท่าไหร่ เราก็เขียนในนี้นะครับว่าเซลล์นี้คูณกับเซลล์นี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 4 5 20 อันนี้คือผลลัพธ์นะครับ เราเพิ่มให้มันแตกต่างนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวคูณนะครับ อันนี้เป็นตัวตั้งนะครับ มี 12 ซึ่งเราคุ้นเคยคุ้นชินนะครับกับการคูณตัวเลขนะฮะ อย่างเช่น2คูณ1เป็นเท่าไหร่ครับ คำตอบในนี้ก็คือ2นะครับ ตัวสุดท้าย 12 2 เป็น 100 เท่าไหร่ครับ 44 เราจะหาผลลัพธ์ในตารางนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ ฟังก์ชันที่ครูจะแนะนำนะครับ ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือ เรา select ข้อมูลเลยครับผม ก่อนที่เราจะ select ข้อมูลตรงนี้ เราต้องมาดูสูตรตรงนี้ก่อนว่า สูตรที่เราใส่ก็คือ B1 คูณกับ B2 นั่นคือผลลัพธ์ของการคูณตรงนี้นะครับ อันนี้ครูก็บอกว่าถ้าสมมติว่าครูเปลี่ยนตรงนี้เป็น2นะครับ2คูณ5เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 10 นะครับ เรามาดูตรงนี้ต่อนะครับ 10 นะครับเราก็ select ข้อมูลตั้งแต่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะไปที่ข้อมูลที่เรียกว่านะครับ data นะครับ แล้วก็เลือกที่ data table นะครับ มันจะบอกว่าคุณจะต้อง input cell ที่อยู่ในแนว row คุณก็คลิกที่ B อะไรฮะ B2 นะครับ ในแนวคอลัมน์คุณก็คลิกที่ B อะไรฮะ B1 เสร็จเรียบร้อยตอบโอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ2คูณ1เป็น 2 3คูณ1เป็น 3 4คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 16 นะฮะ อันนี้ก็คือผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ฮะ4คูณ4เป็นเท่าไหร่ครับ 16 แล้วตัวสุดท้ายที่เราคำนวณนะฮะ ตัวนี้ 12 คูณนี่เป็น 144 อันนี้เขาเรียกว่าคูณนะครับ multi อันนี้เสร็จแล้วนะ อันนี้ก็คือการประยุกต์ใช้ สังเกตว่าเวลาที่เราคลิกนะครับ ด้านบนจะเป็นอะไรฮะ ด้านบนจะเป็นสูตรที่เรียกว่าสูตร table นะครับ ตัวนี้ นะฮะ อันนี้ก็คือการใช้ table ในการคำนวณหาค่าที่มีการคูณในแนวตั้งและแนวนอน อันนี้เขาเรียกว่าสูตรการทำอะไรครับ สูตรคูณนะครับ อันนี้ อันนี้คืออันที่1นะครับ สูตรคูณนะฮะครูขอ select ข้อมูลย้ายตรงนี้ไปนะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปที่ Ribbon Home นะครับ Margin นะฮะ ตัว B อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ตารางนะครับ เราก็ select ข้อมูลแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Ribbon Home แล้วก็คลิกที่ All Border นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่ 1 ในการทำสูตรคูณนะครับผม